อาชีพจัดสรรที่ดินดีไหม ก็ดีนะครับ ผมตอบว่าดี แล้วก็ทุกวันนี้ก็ให้ลูกสองคนนะลูกชายผมสองคนนะ เอ่อทำธุรกิจจัดสรรที่ดินต่อจากผมนะเขาก็แยกตัวกันทำคนเล็กเขาก็ทำอีกที่หนึ่งคนโตก็ทำอีกที่หนึ่งนะถ้าถ้าไม่ดีผมคงจะไม่ไม่ให้ลูกชายทำนะ อันนี้ถามว่าผมมีอะไรที่สั่งเป็นพิเศษกับเกี่ยวกับลูกในการจัดสรรที่ดินไหมอามีนะฮะ ก็คือว่า เอ่ออย่าเดินเร็วเกินไป นะแล้วก็เวลาจะซื้อที่เนี่ยต้องให้ผมไปช่วยดูให้ก่อน นะกันข้อผิดพลาด นะเพราะว่าเอ่อบางทีเด็กเนี่ยเขาดูดูไม่รอบคอบนะดูที่ไม่รอบคอบ แล้วก็เวลาตัดสินใจไปแล้วเวลานั้นมันแก้แก้ไขลำบาก เอ่ออีกข้อข้อแรกก็คือว่าที่ดินผมต้องต้องไปดูให้ก่อนจะซื้อนะ อันที่สองก็คืออย่าเดินเร็วเกินไปหมายถึงว่าเออโครงการเนี้ยขายไปได้เกินครึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยไปหาที่ใหม่ ไม่ใช่ว่าโอ้พอขายแปลงสองแปลงเอาไปที่ใหม่ที่ใหม่ที่ใหม่อีกละเพราะว่าไอ้ข้อเนี้ยผมเคยผิดพลาดมานะผมเคยเดินเร็วเกินไป สมัยผมที่อายุน้อยๆนะยังไม่ถึงสี่สิบอ่ะ เออมีอยู่ครั้งหนึ่งผมทำประมาณสี่ห้าโครงการพร้อมๆกันเลย นะ มันก็เลยเออ มันกลายว่าเราอ่ะต้องไปเสียดอกเบี้ยเยอะ นะบางทีเราโอนที่ไม่ทันนะเราก็ไปกู้เข้ามากู้เข้ามาเราก็เสียดอกเบี้ยผมเป็นคนที่ว่า เอ่อ ไม่ไม่ยอมเสียชื่อนะเสียดอกเบี้ยผมไม่กลัวฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าแทนที่เราจะมีรายได้ร้อยบาท เราก็เหลือห้าสิบบาท เป็นดอกเบี้ยบางเป็นเบี้ยบ้ายรายทางอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ผมสั่งลูกก็คือว่า บางครั้งเนี่ยที่ผมเองผมผิดพลาดก็คือว่าผมว่าลดราคาเยอะ นะ เอ่อลูกค้าที่ซื้อที่ส่วนใหญ่ต่อกันเก่งมากนะไม่รู้ไปยังไงก็ไม่รู้ ที่ดินเนี่ยต่อกันเก่งเหลือเกิน นะแล้วก็บางทีผมก็ใจอ่อนผมก็ลดให้ลดเยอะมั่งลดอะไรโอ้โหบางทีเราเราก็กำไรน้อยนะ ผมก็เป็นคนซื้อที่ถูกแล้วผมก็ขายถูกก็กำไรน้อยนะ แล้วก็มาบางครั้งมาโดนดอกเบี้ยอีกมันก็เลย มันก็เลยอ่าเป็นข้อบกพร่องก็บอกลูกไว้ว่า เดินให้ช้าๆไม่ต้องเดินเร็วมากนะ แล้วก็ดูเศรษฐกิจด้วยนะดูทิศทางเศรษฐกิจ เอ่อช่วงที่แล้วมาเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีนะทำให้การเอ่ออสังหาเนี่ยไม่ค่อยดี แต่ว่าเนี่ยที่ผมมองการไว้ก็คือว่า เนี่ยปีหน้าเนี่ยดีแน่นะฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี้ยตอนเนี้ยถ้าใครเตรียมตัวพร้อมนะ ใครอยากจะอะไรเนี่ยศึกษาหาความรู้แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม ครับพร้อมที่จะลุยปีหน้านะครับ แล้วก็เรื่องเอ่อเก็งกำไรที่ดินหรือว่าจะซื้อที่ที่ดินเอ่อเพื่อวันข้างหน้านะ ก็แนะนำว่าให้ไปซื้อจังหวัดใหญ่ๆจังหวัดใหญ่ๆอ่ะความหมายของผมก็คือ จังหวัดใหญ่ๆอ่ะชลบุรีนะปริมณฑลกรุงเทพนะโคราชขอนแก่นอุบล อุดรนะเชียงใหม่ อ่าพิษณุโลกเนี่ยอ่านครสวรรค์ ทางภาคใต้ก็อะไรอ่ะประจวบเนี่ยหัวหินเนี่ย แล้วก็ นคร นครศรีธรรมราชอะไรเนี่ยจังหวัดใหญ่ๆเนี่ย ถ้าใครเป็นเงินเย็นนะแล้วก็คิดว่า จะ ไว้เอากำไรจากค่าที่ดิน ก็จังหวัดใหญ่ๆผมแนะนำนะ แล้วก็ คนที่จะทำจัดสรรที่ดินเนี่ย คุณจะต้องคิดอยู่ข้อหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนก็คือว่า สมมติว่าคุณจะต้องเสียเงินสัก สองแสนสามแสนสี่แสนเนี่ย คุณจะเดือดร้อนมากไหม นะคุณจะเดือดร้อนมากไหมคุณต้องคิดก่อนนะเพราะว่าการทำที่ดินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนนี้ได้ คุณต้องทำใจได้แล้วคุณก็ต้อง เอ่อกลับมาฟื้นได้ถ้าคุณคิดว่าหมดก้อนนี้แล้วคุณ คุณไม่ไหวแน่เนี่ย ก็ก็พึง พึงระวัง <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนอ่าคือ เอาอย่างผมไม่ได้ผมเนี่ยผมผมลุยผมสู้ตายผมผม ผมแพ้เอ้ยผมเสียหายผมก็สู้ต่อนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเรากลับมาพ่ายแพ้แล้วเรากลับมาเอาจุดที่แพ้เนี่ยมาแก้ไขแล้วก็สู้ต่อเนี่ยมันทำให้เรากลับมาได้แต่บางคนเขาไม่ใช่อย่างนั้นไงบางคนใจเขาไม่ใช่อย่างนั้นแพ้แล้วก็แพ้เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ อ่าก็เตือนไว้ก่อนสวัสดีครับ